โรงพยาบาลเสนาเป็นโรงพยาบาลทั่วไป ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้บริการผู้ป่วยในแถบซีกตะวันตกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเปิดให้บริการทางการแพทย์ทุกสาขา มีเตียงบริการผู้ป่วยในจำนวน สองร้อยแปด เตียง มีผู้ป่วยมารับบริการเป็นผู้ป่วยนอก เฉลี่ยวันละ เก้าร้อย ราย ผู้ป่วยในเฉลี่ย สองร้อยสี่ รายต่อวัน ผู้ป่วยคลอด เฉลี่ย สาม รายต่อวัน ผู้ป่วยผ่าตัดเฉลี่ย สิบเก้า รายต่อวัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาลเสนาได้รับมอบเครื่องมือทางการแพทย์จากสโมสรโรตารี่จตุจักร ร่วมกับโครงการทุนสมทบมูลนิธิโรตารี่ของโรตารี่สากล Rotary Club of Tokyo Central Park District สองพันห้าร้อยแปดสิบ Japan ร่วมด้วยสโมสรโรตารี่ราชเทวี สโมสรโรตารี่พระนครศรีอยุธยา สโมสรโรตารี่พระศรีสุริโยไทยอยุธยา สโมสรโรตารี่ราชบูรณะ สโมสรโรตารี่กรุงเทพกล้วยน้ำไทย สโมสรโรตารี่บางแคธนบุรี ห้าสิบ สโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรี สโมสรโรตารี่สระบุรี สโมสรโรตารี่สาทร สโมสรโรตารี่คันนายาว สโมสรโรตารี่บางปะอิน สโมสรโรตารี่กรุงเทพสุวรรณภูมิ สโมสรโรตารี่ยานนาวา สโมสรโรตารี่ลพบุรี และสโมสรโรตารี่ท่าเรือ เพื่อใช้ให้บริการผู้ป่วยในห้องผ่าตัดจำนวน สิบห้า เครื่อง ซึ่งในปัจจุบันเครื่องมือดังกล่าวยังใช้ให้บริการในห้องผ่าตัดดังนี้ หนึ่ง Mobile Suction จำนวน สาม เครื่อง เป็นเครื่องดูดสิ่งคัดหลั่งของเสียและเลือดในขณะผ่าตัดผู้ป่วย เพื่อให้การผ่าตัดผู้ป่วยสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย สอง Patient Monitor จำนวน สี่ เครื่อง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเฝ้าระวังและติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยในขณะทำการผ่าตัด เพื่อดูอาการของผู้ป่วยในขณะผ่าตัด เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย และสามารถช่วยเหลือได้ทันที ถ้าผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงขณะผ่าตัด สาม Infusion Pump จำนวน สอง เครื่อง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมการให้สารน้ำและยาทางหลอดเลือดดำ ในผู้ป่วยผ่าตัดและผู้ป่วยวิกฤต รวมทั้งทารกแรกเกิดที่จำเป็นต้องมีการควบคุมการให้สารน้ำต่างๆ สี่ Syringe Pump จำนวน สอง เครื่อง เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับควบคุมการให้ยาที่มีขนาดน้อย และต้องการให้ในเวลาที่ต้องควบคุม เช่นมอร์ฟีนในผู้ป่วยระยะสุดท้าย และในเด็กทารกแรกเกิด ห้า Electric Bed จำนวน สี่ เตียง เป็นเตียงไฟฟ้าที่ปรับระดับได้โดยใช้ระบบไฟฟ้าในการปรับเปลี่ยนระดับเตียง ใช้ในกลุ่มผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยหนัก และผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ โรงพยาบาลเสนาขอขอบพระคุณสโมสรโรตารี่จตุจักร ซึ่งสนับสนุนโดยมูลนิธิโรตารี่สากล The Rotary Foundation Rotary Club of Tokyo Central Park District สองพันห้าร้อยแปดสิบ Japan ร่วมด้วยสโมสรโรตารี่ราชเทวี สโมสรโรตารี่พระนครศรีอยุธยา สโมสรโรตารี่พระศรีสุริโยไทยอยุธยา สโมสรโรตารี่ราชบูรณะ สโมสรโรตารี่กรุงเทพกล้วยน้ำไทย สโมสรโรตารี่บางแคธนบุรี ห้าสิบ สโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรี สโมสรโรตารี่สระบุรี สโมสรโรตารี่สาทร สโมสรโรตารี่คันนายาว สโมสรโรตารี่บางปะอิน สโมสรโรตารี่กรุงเทพสุวรรณภูมิ สโมสรโรตารี่ยานนาวา สโมสรโรตารี่ลพบุรี และสโมสรโรตารี่ท่าเรือ ที่ได้กรุณามอบเครื่องมือทางการแพทย์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยมาอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลเสนาขอขอบพระคุณจากใจค่ะ